สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีหมวกสวยๆงามๆสำหรับทหารนะคะ มาฝาก ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าสองใบนี้ เหมือนกันมากเลยเนาะ เหมือนกัน ใช่ไหมคะดูไม่ออก แต่ราคาแตกต่างกันนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหมวกฟ้าแต่เป็นเบา เห็นไหมคะ มีแป้นหน้า มีรางข้างเหมือนกัน ผ้าคลุม สีดำ ทรงเดียวกัน แต่หมวกแตกต่างนะคะ หมวกตัวนี้จะเป็นโฟมอัด เห็นไหมคะ เป็นไฟเบอร์เหมือนกัน ฟังเสียงดูนะคะ อ่าแต่ข้างในจะเป็นโฟมอัดแล้วก็ทรง รุ่นนี้ ขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีผ้าสีดำ สีดิจิตอล แล้วก็สีเขียวพื้นนะคะ ตอนนี้มีอยู่สามสีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมค่ะ ทักไปที่เพจร้านนะคะ เดี๋ยวมีน้องแอดมินเขาคอยตอบแล้วก็ส่งรายละเอียดลูกค้าสนใจหรือว่า มีคำถามตรงไหนอยากถามเขาก็ทักเข้าไปค่ะ แต่อีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมคะ ว่ามันเหมือนกันถ้าเราดูอยู่ด้านนอกนะคะ แต่ถ้าเรา หงายมาดูด้านใน รุ่นนี้จะเพิ่มฟองน้ำให้ แล้วก็ รุ่นนี้ไม่มีสายรัดคาง ใช่ไหม
มีค่ะ นี่ไงสายรัดคาง ใช่อันเนี้ยสายรัดคาง
อ๋อ แต่สายรัดท้ายทอยไม่มี
ใช่จะเป็นสายตัวนี้ใช่
อ๋อ
หนูเรียกเหรอ
รุ่นนี้แต่รุ่นนี้จะอยู่ที่พันเจ็ด
ค่ะ
มีฟองน้ำเพิ่มขึ้นมานะคะ
ฟองน้ำรองหมวกอย่างดี
ยังไงก็เดี๋ยวทักไปสอบถามน้องแอดมินใน ในเพจร้านอีกทีนะคะ นะคะ เหมือนกันค่ะ รุ่นนี้ก็มีทั้งสี ดำ ดิจิตอลทหารบก แล้วก็มีสีเขียวนะคะ เขียวตำรวจตชดนะคะมี เขาจะมีอีกรุ่นด้วยนะคะ มันจะมีรุ่นที่เพิ่มตัวปรับเห็นไหมคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นมีตัวปรับก็มีค่ะ ทักเข้าไปนะคะ วันนี้ที่ที่นำมาเสนอลูกค้าเนี่ยจะเป็นหมวกไฟเบอร์เบาทั้งหมดนะคะ เป็นหมวกไฟเบอร์
กล่องกล่อง
ถ้าหมวกหนักก็จะมีอีกนะคะ หมวกหนักก็จะมีต่างหาก ก็ดูดูใน อี พี ถัดไปที่ว่าทับลงไว้ก่อนหน้าหมวกฟาสแบบต่างๆนะคะ มันจะมีมีภาพให้ดูลูกค้าสนใจหมวกแบบไหนสีไหน หรือว่าลูกค้าไม่ไม่ไม่อยากได้หมวกผ้าสีพวกนี้ก็ทักเข้ามาค่ะ เรามีทีมงานมีช่างเย็บ เดี๋ยวเราถ้าเรามีผ้าเราก็จะทำให้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกันกระจายให้ลูกค้า เพื่อนก็ บอกต่อๆให้นิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ